สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับวันนี้ก็มา พบกันเร็วหน่อยนึงนะครับผมจะได้แสงไฟสว่างๆไม่มืด นะครับวันนี้นะครับที่ร้านของเรานะครับเมื่อประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับก็มีไลฟ์นะครับใน Facebook นะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะเราไลฟ์พาดูทั้งร้านเลยนะครับทั้งล้อแฟชั่นที่เรา turn ไว้ นะครับมีหลายสเปคนะครับหลายลายนะครับในราคาที่ถูกกว่าเบิกใหม่เกินครึ่ง นะครับ คุณภาพดีสภาพสวยๆนะครับผมบางทีเราอาจจะมานำเสนอไม่หมดนะครับก็เลยถ่ายให้ดูหมดเลยดีกว่าทีเดียว นะครับถ้าชอบแบบไหนไปเลือกดูได้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาของเรากันต่อนะครับอันนี้ผมขอแยกออกมาแต่ละคลิปแต่ละชุดแล้วกันเพื่อความสะดวก ในการค้นหาของลูกค้าหรือผู้ชมนะครับที่อยากดูเฉพาะล้อลายนี้เท่านั้น นะครับเรามาดูรายละเอียดกันนะครับของแต่ละล้อนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Isuzu V Cross Max V2 นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อตัวแรกเลยของวันนี้นะครับวันนี้ผมเพิ่งขายล้อลายนี้ไป นะครับให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่เปลี่ยนขอบ17เราไปครั้งหนึ่งแล้ว นะครับวันนี้กลับมาใช้บริการขอบ18จำกันได้ด้วยนะครับขอบพระคุณ นะครับที่ไม่ลืมการเปลี่ยนไปก็โอ้ ต้องมี 2-3 ปีแล้วนะครับผมวันนี้เจอกันนะครับ ตัวนี้ นะครับล้อ V Cross Max ตัวนี้เนี่ยก้านของเขานะครับจะเป็นก้านคู่ นะครับผมเป็นล้อสีดำนะครับลมดำนะครับหน้าเป็นสีออกเงาเงาด้านๆนะครับ V Cross Max เวอร์ชัน2นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันแรก นะครับตัวนี้ถ้าเป็น V1 นะครับมันจะเป็นลายดอกไม้ นะครับจะเป็นอีกลายหนึ่งอันนี้เป็น V2 ก้านคู่นะครับ ติดอยู่กับยาง Bridgestone Dueler นะครับเป็นสเปค255 60 18 เป็นรุ่น 684 2 นะครับ684เวอร์ชัน2นะครับตอนนี้จะเป็นยางตัวนี้เท่านั้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูดอกยางกัน นะครับนะครับผมดอกยาง เห็นไหมครับอันนี้คือยางสภาพสวยใกล้ไปนะครับผมนี่ยางสภาพสวย นะครับ นะครับก็คือใช้งานได้อีกนาน นะครับผม เห็นไหมครับสะพานยางอยู่ข้างในลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นสะพานยางนะครับดูจากคลิปนี้ได้เลย นะครับถ้ายางกอกยางข้างนอกที่โดนถนนตรงนี้ถึงสะพานยางที่เป็นเนินๆอยู่ข้างในเนี่ยแสดงว่าถึงเวลาเปลี่ยนยาง นะครับ เขามีไว้เพื่อเตือนสติให้รู้ว่า ถึงเวลาจะเปลี่ยนยางแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีสะพานยางผมว่าเขาขับกันจนโล้นแน่นอนนะครับผม ก็เลยต้องมีสะพานยางไว้ ยางของลูกค้าบางท่านนะครับ ขับอย่างเดียวเลยไม่ได้ตรวจสอบ นะครับมาเปลี่ยนที่ร้านนะครับอย่างกับยางสนามเลยนะครับก็คือว่าไม่มีดอกเหลือแล้ว นะครับฝนตกไม่ต้องพูดถึงนะครับไหลเลยนะครับเพราะนั้นอันตราย นะครับมี sound effect ด้วยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ หลังล้อนะครับก็จะต้องมีตรา Isuzu เห็นไหมครับ ISUZU นะครับ อ่านว่า Isuzu นะครับ รถ Isuzu ผลิตในเมืองไทย นะครับ เพราะฉะนั้นล้อต้องตีตรา Made in Thailand นะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับผมชัดเจนนะครับ Made in Thailand นะครับ แล้วก็เป็นขอบ 18 กว้าง 7 นะครับ นี่นะครับผมของยาชิมุครับผมมันคนละอย่างเลย
ก็เอ็นไกลครับ
นะครับ18 กว้าง 7 นะครับผม
ไก่
แล้วก็มีตาเอ็นไกนะครับผม เห็นไหมครับ ตาเอ็นไกถ้าสังเกตดูดีๆนะครับเอ็นไกเนี่ย ล้อแท้ก็มีล้อเก๊ก็มานะครับผมเพราะฉะนั้นบางทีเราอ้างอิงเอ็นไกไม่ได้ นะครับ เราจะต้องอ้างอิงจากโลโก้ของผู้ผลิตเท่านั้น นะครับ ผมเห็นล้อปลอมงานอะไรก็ไม่รู้ไม่มียังมีตาเอ็นไกเลย นะครับผมนะครับ ไม่ได้ครับผมตรงนั้น สงวนไว้นะครับผมเราให้ดูเฉพาะจุดสำคัญนะครับ อะไรที่ไม่สำคัญเราไม่ให้ดูไม่เกี่ยว นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาด6รู139.7นะครับ ก็คือวัดจากรูนี้มายังรูนี้ นะครับ ก็คือ 139.7 มิลลิเมตร นะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับนำไปใส่ Isuzu ได้ทุกคัน รวมทั้งรถปีปัจจุบันด้วย นะครับ แต่มันมีประเด็นตรงนี้ตรงที่ปีล่าสุดเนี่ย ไม่สามารถใส่ได้กับรถโมเดลรุ่นก่อน นะครับ เว้นแต่ว่าต้องใส่ชุดติดตั้ง อันนี้ผมพูดให้เคลียร์เลยนะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านไม่ทราบ นะครับ แล้วไปซื้อล้อรุ่นใหม่มาเลยเนี่ย แล้วมันใส่ไม่ได้ นะครับ ก็ต้องเอามาเทิร์นที่ร้านของเราผมเจอบ่อย นะครับ บางทีต้องตรวจสอบดูนิดนึง นะครับ อย่าเห็นว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันปุ๊บใส่กันได้เลย มันใส่ไม่ได้ นะครับผม ตัวนี้นะครับทั้งล้อทั้งยางผมขายอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทบวกลบ แล้วแต่สภาพยาง นะครับ ของเก่าเทิร์นได้ นะครับผม หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง
หน้าร้านครับผมหน้าร้าน
นะครับร้านอยู่พระราม 2บางขุนเทียน นะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ นะครับพอดีใส่แมสแล้วมันพูดลำบากหายใจไม่ค่อยออกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรามาต่อกันนะครับ ถ้าเกิดการพูดหรือการอธิบายของผมติดขัดประการใดต้องขออภัย นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ